สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้พี่แล้วนี่ <laughs> สิพาพี่พาน้องมาเบิงควายงามของพ่ออ๊อดบ้านท่าเสี้ยวอำเภอภูเวียงขอนแก่นจ้ะมีแฟนๆหลายท่านเนาะจ้าเพิ่นเรียกร้องมาว่าพี่แหลมจ้าพาไปเบิงควายของพ่ออ๊อดแน่อยากเห็นเจ้าสิงโต อยากรู้ว่าเจ้าสิงโตนี่สิยังอยู่คือเก่าบ่จังสินะถ้าหากว่าเบิงแล้ว สนใจอยากได้ มาทับควายเจ้าของ เพิ่นก็อยากเบิ่งก่อนว่า เจ้าสิงโตเนี่ย สีงามต่างเก่าบ่จังสินะจ้ะ เอามานี่เฮากับบ่ล้อซ่าจ้ะ อันนี้บ่แม่นนั่นเนี่ยพี่น้อง <laughs> อันนี้บ่แม่นสิงโต อันนี้เป็นควายแม่จ้ะเนี่ย เป็นควาย แม่พันธุ์ของพ่ออ๊อดจ้ะ นี่เจ้ารูปหล่อ จ้ะ เจ้ารูปหล่อชื่อว่าสิงโต จ้ะ นี่ละจ้ะพี่น้อง ควายงามของพ่ออ๊อดที่ชื่อว่าเจ้าสิงโตจ้าตอนนี้ก็ล่ามไว้นี่ละจ้าเดินน้าของพ่ออ๊อดจ้าพี่น้องพ่ออ๊อดแล้วก็ นี่ละจ้าพามาเบิง อีพ่อเจ้าสิงโตเนี่ยตอนนี้อายุเราได้จากปีแล้วพ่อ
5 ปีกว่าแล้วครับ
อ๋อตอนนี้ได้5 ปีกว่าแล้วอันเราเห็นผู้สาวพ่อ
เขาเหี่ยว
<laughs> เราเห็นสาวงามตัวที่เขายังไก่บางหันเราก็เลยบ่ค่อยอยู่ปันใดจ้ะ
<laughs>
<laughs> สงสีแมนเห็นคนงามจ้ะ เจ้าสิงโตจ้าสิงโต สิงโต สิงโต
บอกพี่บอกน้องแนวว่า
จ้ะ
เราลักษณะเราเป็นแบบความสูงเท่าไหร่
จ้ะ จ้ะ อีพ่อจ้าเจ้าสิงโตตอนนี้แล้วสูงไรบันไดแล้วพ่อ
จะ160กว่าอยู่แล้วครับ
160กว่านะพ่อเนาะจ้ะ160บวกๆอยู่เพราะว่า เบื้องลักษณะก็คือว่าอีพ่อเราจับควายอยู่เนี่ยเราสูงกว่าอีพ่อสินะจ้ะ พ่อเจ้าสิงโตเนี่ย เราเป็นลูกของควายตัวใดก่อนฮะ
ของใบหยกครับของใบหยก
โอ้พี่น้องจ้ะเจ้าสิงโตเนี่ยเป็นลูกของเจ้าใบหยกจ้ะพี่น้องเจ้าใบหยกตะกี้งามงามเด้จ้ะถ้าพี่น้องเคยเบิ่งเนาะเจ้าใบหยกนี่งามอีหลีจ้ะอันนี้ก็จะเป็น ลูกของเราจ้ะ ซึ่ง แฟนคลับหลายๆท่านเนาะได้เบิ่งคลิปที่พี่แหลมนี่เคยมาถ่ายแล้วก็เอาเจ้าสิงโตเนี่ยไปทับปรากฏว่าลูกเราเดี๋ยวนี้โอ้ยเต็มบ้านเต็มเมียงภูเวียงอยู่พี่น้องแพร่ออกไปฮอด 3-4 อำเภอข้างนอกจ้าผู้ใดได้ทับแล้วก็บ่ผิดหวังจ้าโตใหญ่ลำโตใหญ่บางคนทับแล้วเพิ่นมาจองได้เด้อพ่อในคอกนี่3 เดือนนั่งเสียจองแล้วก็ให้ราคากันเลยเป็นแสนก็มีจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นควายพ่อพันธุ์ของพ่อออดอีกตัวหนึ่งจ้ะที่อยู่กับพ่อออดนี่มาโดนเติบแม่นบ่พ่อ
3-4 ปีแล้วมันจะโดนหรอก
ตั้งแต่พ่อมาใหม่ๆเนี่ยตะกี้เราใหญ่บันไดพ่อจากปี
มา2 ปีกว่า
จ้ะ อีพ่อเคยเห็นเราอยู่ทางอื่นบ่
ไม่ไอโซ่ไปรอบนึงไอโซ่ว่าไปทับขอนแก่นรอบนึง
อ๋อมีเอาไปรอบนึงจ้ะเอาไป2 เดือน ลิ้นข่าวช่วงนึงว่าเจ้าสิงโตบ่อยู่สันว่านะ บัดนี้เอามาไหมโดนมาใดนะพ่อ
โอ้ยมาจะโดนมาจะสิงหาคน
จ้ะ
เดือนอะไร
สิงหาปี64บางหันเนาะ จ้ะ
เบิ่งไว้
อันเราก็ย่างให้เฮาเบิ่งความงามเราวนให้เฮาเบิ่งความงาม <laughs> พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ โอ้เพิ่นว่าควายงามให้เบิ่งที่อวัยวะเพศเพิ่นน่ะอวัยวะเพศแล้วก็ตรงกัน งามเสมอกันดีดีจ้ะพี่น้อง อีพ่อเจ้าสิงโตนี่เฮาทับอยู่นี่แม่นบ่
ถ้าอยู่กับบ้านกันราคาเดียวกันครับ3 ตัวทับ 2,000 นี่กัน
โอ้ราคาทับ 2,000 จ้ะพี่น้อง
ราคาเกษตรกรทับแพงกับเพิ่นกับบ่มีเงินก็ช่วยกันไป
จ้ะ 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 อันนี้อีพ่อเราให้เปิดทับอยู่ที่ราคา 2,000 รับประกัน3เทื่อจ้ะถ้าพี่น้องมีรถก็แกมาหาอีพ่อ เลยก็ได้จ้ะโทรหาอีพ่อเลยจ้ะอีพ่อเราก็มีรถบริการ รับส่งให้เรียบร้อยจ้ะพี่น้องราคาก็ต้องต่อรองกับพ่อเราเองนะจ้ะแต่ว่าอีพ่อเราบ่เว้ายากดอกเราใจดีใจดีพี่น้องเอ้ยจ้ะ <laughs> อีพ่อจ้าทวนเบอร์โทรให้รอบนึงนะจ้ะ
089
089
021
021
8265
8265จ้ะอันนี้ก็คือเบอร์ของพ่อออดบ้านท่าเสียวเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากได้พ่อพันธุ์สวยๆงามๆเป็นพ่อพันธุ์ที่สายพัฒนาก็สามารถติดต่ออีพ่อออดได้จ้ะ ว่าจะเป็นทางไกลทางไกลโทรมาหาพ่อเราได้จ้ะพ่อเราเว้าง่ายกันเองจ้ะ มีควายอยู่3ตัวที่เป็นพ่อพันธุ์จ้ะแต่ว่านอกจาก3ตัวนี้อีพ่อแล้วก็มีควายที่อยู่ในฟาร์มแล้วก็มีอีกจ้ะถึงตัวน้อยตัวใหญ่ตัวแม่ตัวหยังสี่แล้วก็มีหลายตัวอยู่จ้ะ แต่ว่ามื้อนี้พี่แหลมมีกับพาพี่พ่อน้องมาเบิ่งควายพ่อพันธุ์ของพ่อแล้วเนี่ย3ตัวตัวละคลิปที่ผ่านมาบ่หันกับพี่น้องก็ย้อนกลับไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจ้า จ้าพี่น้องมื้อนี้พี่แหลมมีกับพ่อก็ต้องลาไปก่อนจ้ามื้อใหม่มื้อหน้ามาพ้อกับพี่แหลมมีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อจ้าถ้าอยากได้ ควายงามๆจังซี่ก็ต้องโทรหาพ่อออดได้เลยจ้าเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปนี่นะจ้ามื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าท่านผู้ชม
ฮ้อนมันอยู่ยาก
จ้ะ งามคือเก่า จ้ะ งามคือเก่า อีพ่อเรามีลูกควายหลายกว่าเก่า ตัวนี้เราทับไปเนี่ยพ่อเราท้องไป
เขาก็ว่าท้องช่วยตรวจท้องหมอท่านบ่ท่านมาจน
อ๋อ
เพิ่งเอามาเว้นเนาะเพิ่นไอ้มาเว้น
ติดจ้ะพ่อ
ค่อยตรวจค่อยตรวจราคา มันบ่ตรวจมันก็มีปัญหา
จ้ะ อีพ่อบ่เปิดราคาผ่านกล่องเลยบ่
ท่านจะเปิดได้ดอกเพราะ
ติ
ท้องมันบ่ราคามันต้อง
โอ้ อีพ่อเราต้องเอาหมอมาตรวจเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้อง
ปัญหามันเกิดหลายอันบ่ตรวจ
จ้ะ เดินดีดีเอาแสดงว่าถ้าเป็นควายแม่เนี่ย ถ้าอีพ่อเปิดราคานี่อีพ่อต้องมั่นใจต้องเช็ค
ต้องมั่นใจสักคน
เบิ่งก่อนว่าควายพ่อนี่ท้องจริงท้องบ่จริงแม่นบ่ โอ้ มาตรฐานพี่น้องเอ้ยถ้าพี่น้อง ได้ควายจากฟาร์มของอีพ่อแล้วไปเราเนี่ยถ้าเป็นตัวแม่เนี่ยพี่น้องมั่นใจได้เลยเพราะว่าอีพ่อเราเอาหมอมาตรวจให้เบิ่ง แล้วก็สร้างความมั่นใจสร้างความน่าเชื่อถือให้กับพี่น้องจ้ะเราอีกอย่างหนึ่ง เราก็เป็นฟาร์มที่มีชื่อเสียงของอำเภอภูเวียงจ้ะ อันนี้ก็เป็นบรรทัดฐานที่ดีๆที่อีพ่อเราสร้างไว้จ้ะ
เป็นมาตรฐาน
เป็นมาตรฐานพร้อมสินะ
ก็ท่าน มันก็ทำมาหากินได้บ่โดนเนาะ
แม่นจ้ะ
ต้องซื่อสัตย์วะ
จ้ะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะจ้ะที่ พี่แหลมกับพ่อวัดนี่พาพี่น้องมาเบิงมื้อนี้จ้ะมาเบิงบรรยากาศ
น้อยคนก็ลงน้าแล้วเหรอเขาก็บ่มีที่หรอก
จ้ะ จ้ะ อันนี้น้าพ่อป่ะนะพ่อ
ของหลานของหลาน
โอ้ หญ้านี่พ่อกันบ่เนี่ยพ่อ
อันนั้นละ
จ้ะอีพ่อปลูกหญ้าไว้อีกบ่จัน
ก็ปลูกล้อทางเหรอ
โอ้ ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าทองคำ พ่อวัดจ้ะเรามีควายมูลาอยู่เด้นั่น ปูนควายมูลาตัวแม่ จ้ะพอเรากำลังตอนอยู่ พ่อออดเราก็มีลูกหลานเลี้ยงควายให้ จ้ะเราก็บ่ได้เฮ็ดผู้เดียวดอกพี่น้องเราก็มีลูกมืออยู่น้ำอยู่ก็จะเป็นลูกหลานจ้ะ
ก็ต้องยอมรับว่าควายตัวผู้เนี่ยเอายากเลี้ยงยาก
แม่นจ้ะ
ก็ต้องมีกำลังคนเด้
แม่นจ้ะ
อ๋อมันเวลาเนี่ยมันเก่ายาก
จ้ะ
มันเคยแม่
พี่น้องจ้ะ อันเบิ่งผู้เลี้ยงควายให้พ่อเราชิวๆตัวคนน่ะ <laughs> บางท่าเลี้ยงควายตัวคนน่ะ <laughs> ทั้งเมียทั้งนางแบบชิวๆสบายๆนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆจ้ะเลี้ยงควาย ควายพอพันธุ์ควายงาม
สวยงามแต่ว่าบรรยากาศ
แต่ว่าบรรยากาศดีดี บรรยากาศนี่เกินล้านจ้ะ <laughs> ควายกันหลักล้านแต่ว่าบรรยากาศก็เกินล้านไปอีก
พีระมิดกลับเถอะ
บรรยากาศดี จ้ะ
อยากกลับบ่เนี่ย
กลับจ้า
เออนึกว่าบ่กลับว่ะ
<laughs>
ไอ้ฮอดผู้นอนสิเลย เขาสิว่าควายตัวละหลายแต่ไหนนอดิ
เขาต้องมาถามซื้อนะพ่อ
ซื้อรถขายอยู่ดอก
ไป กับดอกพ่อจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอบหลังสิมาเล่นน้ำไม้ดอกพ่อจ้า